บันทึกเสียงแล้วบันทึกเสียงแล้ว
เอาไม่ได้บันทึกเอามึงทำต่อไปเถอะ ไอ้เนี่ยมึงรู้ชื่อเด้ดิ
ตอนนี้ขอเป็นพูดคนหน่อยเถอะ
ฮะ
ขอพูดเป็นคนหน่อย
มันพูดเป็นคน
พูดเป็นคน
แล้วโอคอนเนอร์คนนี้มึงคนที่สามมึงเห็นไหม
อันนั้นเขาเป็นพูดเป็นคนอยู่แล้วไง
นึกคนเหรอมึงลองคิดดูดิ
เออ
อันนี้คือแค่นี้ใช่ไหม
เป็นพูดเป็นคนแล้วแหละ เอาหนวดออก
มึงไม่แต่งหน้าอะไรหน่อยดิเถอะไม่แต่งหน้าอะไรเยอะหน่อยเยอะ
หน้าตาขึ้นหือ หน้าตาขึ้นหือ
โอ้ look at me baby วันนี้ไอ้ตั๊ก มันแปลกวะ คอนหนวดดีกว่าไหม
แบบสิ หนวดออกด้วย ใส่หน่อยก็ดิ ขอหนวดแบบมาดเข้ม
เอา
เย็ดโอ้นี่ก็แก่ไป
ใส่ปุ๊บแกปั๊บเลยไป
เออดีไหม
ก็ดี
เนี่ย
ตามใจมึงเลยอย่างนี้ก็ดีอยู่อันนี้ใครวะดอมเหรอไม่ใช่เดี๋ยวล็อกไอ้เหี้ยเดี๋ยวล็อก
เจ้าชายสีขาว
สีขาวเนี่ย สีขาว
ผมก็สีขาว
อันสีทอง กูไม่ยอมเยอะกูไม่ยอม ใส่กางเกงเชื่อกูใส่กางเกง
ไม่งั้นเท่ดิ
โอ้ย
คนดำ
หัดพูดดังๆไงดิ
มันเปลี่ยนสีรูปไหมเหรออ๋อเราก็กดแค่นี้
เกิน
ลองขาวขนาดนี้ขาวเกินไหม เออมานี้แหละ แว่น นำเป็นนะว่า คุณชายสักหน่อย เยี่ยม
คุณชายไม่มีกางเกง ว่างั้น อย่าลืมตั้งชื่อภาษาไทยด้วยนะเขาบอก
เพราะหุ่นมันอ้วนเกินไปไหล่มันใหญ่เกิน
ตั้งภาษาไทยด้วย ฮะ
อกแม่งก็ฟิตไป
มึงจะดูเป็นคนไหมใช่ไหม
แขนก็ใหญ่
มันไม่บอกปรับที่กล้ามเลยฮะ
พอแล้วแค่เลย
มันอ้วน
ใช่แห้ง
รู้ไหม มันผิดตั้งแต่รองเท้ามึงไงที่อยู่
<laughs>
เออเงี้ย
คาเดฟเลย
ตะแหลกตะแหลก
โอเค
What the fuck
ประมาณนี้
เครื่องประดับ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 เออ
ไม่น่าเลยที่เนี่ยมันผิดลุกกูหมดเลย
อ่ะ
ห้องนี้เว้ย
ผิดลุกตอนนี้กูปล่อยตามใจมึงแล้ว ตามใจมึงแล้ว
กางเกงต้องเป็นสีขาว เสื้อก็ขาวโอเคประมาณนี้ รองเท้าก็ขาว
รองเท้ากีฬา
อันนี้กีฬาหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ เออเฮ้ยมึงก็แต่งซิมดีๆเป็นเขาเหมือนกันนะ
รอไหม
เออรอดิเรากลับไปดูออนคอนเนอร์คนที่3กัน
บันทึกอะไรวะนี่เหรอ
ยัง เออ พิมพ์ดิชื่อ
ชื่อว่า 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 โอเค
รอโลโลโม ลมโลโลแมน โรมัน โรมาโอคอนเนอร์
แล้ว save วะ
อันนั้นสุ่มชื่อ
อ๋อสัตว์แมว
เออมีสุ่มชื่อด้วยเฮ้ยเราไปดูคอนเออเรื่องนี้ปฏิทาน
ลาไม่เอาไม่เอาความรู้กันฉลาดหน่อย
ฮะ
ฉลาด
เรื่องอะไร
เอิร์ธคอมพิวเตอร์บ้านพักความเป็น
รู้ไหมสิ่งที่กูจะบอกเลยคือนะฮะนี่
อัจฉริยะ
มาที่นี่ไอตัวอะไรวะตัวเรือทางวิถีชีวิต นี่เลยนี่เลยกูแนะนำเลย
อะไร
ไอ้นี่ต้องมก
หัวสูงชักโมก ตุ้มตาม
ใช่มึงนี่แหละ มึงทราบ
ไม่อะคนนี้กูต้องพร้อมทุกอย่างเว้ย
ฮะ
คนนี้ต้องพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างใช่ไหม
ขี้เกียจ
ข้อมองขี้เกียจยิ่งไหม
หัวสูง
กิ
รัฐมนตรีแล้วกัน
มัน
เสร็จแล้วนี่ปะ
บันทึกก็ถูกดิ กูก็ถูกเออ แล้วบันทึกไปกด save save ไปตัด save
เนี่ย
บันทึกทับเลย
ฮะ
ทับเลย
ไม่ทับอ่ะจะเพิ่มอ่ะ
ทับเลยก็ทับเลยมันจะได้เพิ่มให้ทับเลยเออ
ทับยังไงอ่ะ อ๋อ อีกตัวของผู้หญิง
เอาผู้หญิงอีกตัวมา กูให้แค่ตัวเดียวแล้วเดี๋ยวเมมเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์กูเต็มยิ่งไป
<laughs> อ้าสวยอ่ะไม่เอาคนเนี้ยคนนี้ยังมันสวยเกินไป โอ้ยนมโต กูขอคนที่ไม่ต้องแต่งอะไรมาก
อะ
ไม่ต้องแต่งอะไรมาก
ยาน มาเป็นยานเลยฮะ
เดี๋ยวสิโหสะโพกเขาใหญ่หน่อยเดียว
ไม่เว้ยอย่างแรกคือต้องไอ้นี่ต้องลบพวกชุดพวกอะไรออกก่อนต้องลบพวกชุดพวกอะไรออกก่อนเออแล้วก็
โอเคได้เลย
มันจะแต่งได้ไง เออเนี่ยมันจะแต่งได้วู้ฮู้อ้วน
อ๋อ บ้า
มึงดูพุงดิมึงดูพุง
บ้า
มึงดูพุง
บ้า
มึงดูพุง
อะไร <laughs> ท้องแล้ว
นั่นก็เกินไป
<laughs> เยี่ย
เออประมาณนั้นแหละค่อยดูดีหน่อยไอ้สัตว์นมเป็นโดจีนเลยฮะ
นมก็โตแบบ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ
อือฮึ
โอเคกางเกงในเป็น
เออมันเปลี่ยนเสียงเกงในด้วยนะ
ชุดกระโปรง
เสือ
รู้ไหมกูไม่ค่อยชอบคนที่ใส่ชุดว่าวิวเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
แต่กูชอบคนที่ใส่บิกินี่
มอมวิว บิกินี่ มึงจะต้องการอะไรคิดนะฮะ
กูบอกกูไม่ค่อยชอบคนที่ว่าวิวคนที่ออกแนวจะเรียบร้อยหน่อยๆก็แล้วกันนะจ๊ะ
เรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือเรียบร้อยมึงแล้วใช่ไหม
ใช่ เพื่อนก็หัดมองเราในแง่ดีมั่งสิ
ไม่กูไม่อยากมองได้แค่ดีแบบสิ่งที่กูจะถามมึงชอบผู้หญิงใส่รองเท้าแบบไหน
ไม่รู้ดิไงก็ได้
กูชอบใส่รองเท้าบูทว่ะ เชี่ยว
ว้า
เอ้ยชิว มีคนรักมึง
อีนี่แหละ อีนี่นี่แหละ
เปลี่ยนหน้าแล้วหน่อยไหม
ไม่เปลี่ยนเท่ดิ
ผม เอลซ่า เหมือนเอลซ่าเลย ไอ้นี่มันจะเข้าคลิปบอกว่าเสียงกลองนะคิดว่าเสียงกลองเข้าคลิปแน่นอน
ไม่รู้
มันจะมีอันแบบขาวโพลนอันนี้ด้วยอย่างนั้นจะมีอัน
ไหน
นี้มีลายอันนู้นไม่มีลาย
กูชอบมีลายอ่ะเข้าดีไหม ไม่ดีวะ โอเคเยี่ยม
ยิงผมสั้น
มึงชอบปะ
ก็ดูดีนะ
โอเคแล้วล่ะเอาตอนนี้
โอเคอ่ะมึง ตางผิดพลาดหรือเปล่า อ๋อลืมไปสเปคคนไม่เหมือนกัน จำไว้เพื่อนบนโลกนี้มีคนหลายประเภท
สวยไหม
ก็ดูดีดูดี นี่ก็ดูดีอยู่ แต่กูไม่ค่อยชอบตรงผู้หญิงมีขอบตานะเว้ย เอออย่างเงี้ย
น่ารักดีครับ
ทำไม่ใช่ละ
เชิญลง
ใหญ่ไป
<laughs> โดดไป
ไป อย่างงี้ค่อยดูดีหน่อยเออ ไม่ ลงไป ไม่รู้แล้วแต่ใจมึงเลย
มึง save แบบเมื่อกี้ มึง save แบบ
ไม่ได้ save กดไปงั้นแหละ
นะครับ
เอออย่างงี้ค่อยดีหน่อย
สาวแว่นกูรู้มึงชอบ
นะ
สาวแว่น
เฮ้ยเอาไปรุนแรงเอาไปรุนแรง นี่คือที่มึงคิดได้ใช่ไหม
ยังไม่พอยังไม่พอ ยังไม่พอ ยังไม่พอ
มันจะขยายเข้าทำไมวะ
ยังไม่พอ
อย่าออกเลยเออ
ยังไม่พอ
เอานูนมาทำไมวะ
หัวโตได้วะ
มันโตได้นิดหน่อย
ใหญ่ปะ
โดจินนี้อะโดจิน ใหญ่เป็นโดจิน
เล็กไป โอ้ยอีอะไรที่เล่นนมเลยไอ้เหี้ย
ดูกูเฮียเอง
ต้องขาใหญ่ไปแล้วนึง
มึงคนอ้วนเลยใช่ไหม
นะ
มันขยายออกทำไมเอ้า
ไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวดิ มึงเอาอะ
อย่าเข้าเออ
ไอ้เฮียเนี่ย
แล้วก็ ไปปั๊มนมต่อ
เยี่ยมสเปค
นี่สเปคมึงใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม
อวตาร
ซีรีส์น้ำเงินมาอีกแล้วเหรอซีรีส์น้ำเงินซีรีส์เขียวมาอีกแล้วเหรอ
อวตาร อวตาร ต้องข่าวอย่างงี้สิถึงจะน่า
หมอเนื้อคู่อะไรไอ้สองไอ้ตัวเหมือนตัวที่แล้วเลย อายไลเนอร์นิดนึง
แรงเกิน ชมพูหน่อย เยี่ยม มีมาคาร่าปัดแก้มไหม
ที่อยู่แค่5 สีอะไรทั้ง game เนี่ย
เยี่ยม
ขาวหน้าสดเลยเฮ้ย
เนี่ย อ๋อเปลี่ยนชุดได้
แม่งชุดเซตเว้ย อ้า
แขนไม่มีอะไรต้องเพิ่มอะไรที่แขนหน่อย
เอ้ยเพื่อนมันใส่ได้สองข้างเลยนะ
เดียวอ่ะ
ตามใจเลยจ้า
ไม่เอาไม่ใส่ ดนตรี
ลาดาดา
รักดนตรี นี่คืออะไรบ้าบอง บ้าบองหน่อยๆ โอ้บองเกิน
ทะเยอทะยาน
มัธยมมัธยมคืออะไร
มึงเอาไอ้นั่นออกก่อนดิไอ้นั่นอะเอาอะไรนึงออกก่อนไอ้นู่นอะ
เป็นเด็ก
เสียงโอเปร่ามากแก
ออกจาก
จะเลือกเสร็จวันนี้ไหมเนี่ยวันนี้มีเลือกเสร็จไหมเนี่ย
เขียนเอง เสร็จแล้ว
save ดิกด save เออตั้งชื่อกันมาลาซา
มาละสาม
มาลาซาอะ
ไอสัตว์อะไรวะ
อัม banana ไอ้สัตว์บานา
ออกไหมอ้าว
บานาน่า บาลาเลยค่ะ
เดี๋ยว
บาลาเลยค่ะ อย่าลาในก้า
รู้แล้ว
คูซึมิอ่ะ คูลู คู คูกีล่า คูกีล่า
เดี๋ยว
อะไรวะไม่คืออะไรวะ
ฮุบฮุบฮุบต้องฮุบต้องฮุบ
หุบเพื่อ
มึงดูมึงดูมึง
อ๋อ ไอ้ดัดจังลาย
กู F9 เมื่อกี้
อ๋อ
F9 อ่ะ กู F9 อ่ะ
เออ
เอ้ยถือว่า คุณเครียดไม่ออก <laughs> กูเล่นแม่งเลย
อะไรโอ้โหเนี่ยมันถึงดิมันจึ๊กมันจึ๊กมันถึงเนี่ยเออตัวนั้นก็ได้จังหัวมึงเนี่ย จับหวยลูกหวยมา ลูกหวยมันที่อะไรเออก็ถูก save ซะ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 
อย่างกับเป็ดที่บ้า หน้าก็สั้น
มึงเล่นกูจะบอกเลยมึงเล่นมึงเล่นไม่ใช่กูเล่นแล้วมันจะมาค้างอยู่ในเครื่องกูชิบหาย
นี่ save ยังไงอะ
ก็กด save ไงพอโหลดเสร็จก็บันทึกเลย ไอ้สัตว์ยืนเก่งเท่มากเลยเป็ดมึงเนี่ย
<laughs> ทับเลย ทับเลยนะ
เอาเลย
Everything changes.